น้องใหม่มาแรง ช่อง7ดันสุด นางเอกคนนี้มีละคร 5 เรื่องจุกๆ ความฮอตความปังมาแบบฉุดไม่อยู่แล้วค่ะสำหรับนางเอกสาวสุดฮอตแห่งช่อง7อย่างกานต์-ณัฐชา ชยางคานนท์ดีกรีไทยซุปเปอร์โมเดล 2020 โดยในตอนนี้เธอกำลังมีละครที่ออนแอร์อยู่คือเรื่องหงฟ้า กระแสละครบอกเลยว่ามาแรงสุดๆ เพราะเป็นละครที่รวมนักแสดงมากฝีมือเอาไว้มากมาย ซึ่งในเรื่องนี้สาวกานต์เธอขึ้นแท่นเป็นนางเอกเต็มตัวครั้งแรก ฝีไม้ลายมือก็ไม่ธรรมดาจริงๆค่ะ นอกจากนี้ยังโดนจับตาถึงการเป็นนางเอกดาวรุ่งน้องใหม่ที่มาแรงมากๆ เพราะ 1 ปีฟาดละครไป 5 เรื่อง ตั้งแต่เขยบ้านไร่สะใภ้ไฮโซ เสาห้า หงฟ้า และเมื่อไม่นานมานี้กานต์ได้ให้สัมภาษณ์ว่าจบจากหงฟ้า ละครเรื่องใหม่ที่กำลังถ่ายทำก็มีเรื่องฤทัยบดี และมนตราตะเกียงแก้วค่ะ ฤทัยบดี เรื่องนี้บทค่อนข้างท้าทายเลยทีเดียว มีเรื่องของการข้ามภพด้วย ต้องมีการแต่งตัวย้อนยุคไปในอดีต แล้วยังต้องเป็นคนที่มีความสามารถด้านพลังจิตด้วย โดยละครเรื่องที่กำลังจะถ่ายทำนี้ประกบคู่กับโดนัท ภัทรพลนั่นเองค่ะ